สวัสดีครับแล้วก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ กับ One Team One Number นะฮะ แล้ววันนี้ครับถึงคราวของ สอง คู่หูดูโอคนนี้แล้วครับ นั่นก็คือทางด้านของ james harden แล้วก็ joel embiid จาก Philadelphia เจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ และวันนี้เลขของ Philly จะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เราต้องบอกก่อนเลยครับว่าทางด้านของ Philadelphia เจ็ดสิบหก เนี่ยได้เพิ่ม depth หรือว่าเพิ่มความลึกใน roster ของตัวเองอย่างไม่ได้กระโจงกระจ่างโจ่งแจ้งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีดีเหมือนกันครับ ทั้ง ดีแอนโทนีเมลตันแล้วก็ พี เจ Tucker เข้ามาเสริมให้กับทีมนะครับ แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆเนี่ย เอ๊ะทางด้านของ Philadelphia เจ็ดสิบหก จะสามารถเข้ารอบ Conference Finals ได้อีกเมื่อไหร่ เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคือปี สองพันหนึ่ง เลยนะครับ โอเคถึงจะมี depth เพิ่มเข้ามาอะไรเพิ่มเข้ามาไทริสแม็กซี่เติบโตขึ้น แต่สิ่งที่ต้องการนะครับ นั่นก็คือคู่หูดูโออย่าง joel embiid และ james harden จะต้องเป็นแกนหลักของทีมและพาทีมไปให้ได้ครับ ถูกต้องครับเมื่อเราโปรยกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ตัวเลขเนี้ยมันก็ต้องเกี่ยวกับ james harden แล้วก็ joel embiid แน่ๆครับ ในช่วง regular season นะครับ ทางด้านของ Harden กับ Embiid เนี่ยนะฮะ เมื่อเล่น pick and roll กันจะมีอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า point ต่อ possession นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นสถิติจาก Second Spectrum นะครับ ถามว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยมันดีแค่ไหนก็ต้องเรียกได้ว่าดีอยู่เป็นอันดับที่ สี่ เลยครับ ของ ห้าสิบสาม คู่ที่เล่น pick and roll มากกว่า สี่ร้อย ครั้งครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคมากนะครับ และถ้าใครจำได้ฮะ หลายๆเสียงหลายๆ คนหลายๆ สื่อซึ่งรวมถึงผมด้วยเนี่ย ก็ค่อนข้างจะผิดหวังกับทางด้านของ james harden ไม่น้อยครับในเพลย์ออฟแล้วมันก็ออกมาให้เห็นกับตาเนาะเราบางทีก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับแล้วยิ่งถ้าวิเคราะห์อีกก็จะเห็นอีกแหละนะฮะถ้าเอาง่ายๆ แต่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยสิครับ จาก หนึ่งจุดหนึ่งห้า แต้มต่อ possession นะครับใน regular season ที่ Embiid เล่น pick and roll กับ Harden เนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นครับ มันเพิ่มขึ้นใน playoff ครับ จาก หนึ่งจุดหนึ่งห้า กลายเป็น หนึ่งจุดสองสี่ แต้มต่อ possession ครับใน playoff นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับ คือความน่ากลัวตราบใดที่ยังมีทางด้านของ Harden กับ Embiid อยู่ในสนามเนี่ย ยังไง Sixer เนี่ยนะครับ ก็ยังมีความหวังได้เสมอฮะ เราต้องบอกว่าในปีนี้นะครับ james harden เขาไม่ได้มาแบบธรรมดาเหมือนเดิมอยู่แล้วฮะ ทั้งยก weight ทั้งฟิตร่างกายแล้วก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย ปีที่แล้วอ่ะมันมีอาการเจ็บ hamstring มันยังแบบไม่ได้หายดีอะไรมากมายร่างกายเขาก็อาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่ แต่ว่าปีนี้แหละฮะ เราจะได้เห็นเต็มรูปแบบเลยฮะ ทั้งซีซั่นเลยนะ regular season รวมถึงใน postseason หรือว่า Play Off ด้วย นี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับว่าการเล่นของ สอง คู่หูคนนี้ การเล่น Pick and Roll ทางด้านของ Doc Rivers จะสามารถบันดลบันดาลเสกอะไรให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้หรือเปล่า นี่คือเรื่องที่ต้องน่าติดตามครับสำหรับ Philadelphia seventy-sixers แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวรอตามอีกหลายๆทีมได้เลย ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ